สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ การแต่งตั้งโยกย้ายในหมู่ของข้าราชการไทยนั้นก็มักจะมีข่าวคราวเรื่องของการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งกันอยู่บ่อยครั้งในเกือบทุกระดับทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับเงินเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์จำนวนมาก ก็มักจะมีข่าวคราวเรื่องของการวิ่งเต้นซื้อตำแหน่งกันในวงเงินที่สูงลิบลิ่วด้วยเหมือนกันนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงการตำรวจนะครับ และถ้ามาเปรียบเทียบนะครับกับรายชื่อตำรวจที่มีการแต่งตั้งโยกย้ายในระดับสารวัตรจนถึงรองผู้บังคับการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน แปดร้อย กว่าตำแหน่งนั้นก็จะเห็นข้อผิดพลาดมากมายนะฮะ บางเรื่องเนี่ยจะเรียกว่าเป็นข้อผิดพลาดที่ไม่น่าจะเกิดด้วยซ้ำไปนะครับ มีการแต่งตั้งที่ซ้ำซ้อนกับตำแหน่งเดิมที่มีอยู่แล้วนะฮะ มีการลดระดับตำแหน่งลงมาจากระดับนายพลกลับมาเป็นนายพันนะฮะ หรือร้ายที่สุดก็คือ มีการแต่งตั้งคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะฮะ ให้กลับมารับตำแหน่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง ปัญหานี้เป็นปัญหาที่เรียกว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่ก็เกิดขึ้นแล้วในวงการตำรวจนะครับ มันได้สะท้อนอะไรบ้างในเรื่องนี้นะครับ รวมไปถึงเรื่องของปัญหาการจ่ายสวยให้กับตำรวจท้องที่อะไรต่างๆ ก็กลับมีประเด็นให้มีการพูดถึงกันด้วยอยู่เหมือนกันในขณะนี้นะครับ เราจะคุยเรื่องนี้นะครับกับอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสนะครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีน้องสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับที่พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับครับยินดีครับ
ครับ ครับ พี่ครับในประเด็นเรื่องของบัญชีการแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจในปีนี้ทำไมมันถึงได้สับสนอลหม่านผิดพลาดกันได้มากมายขนาดนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรหรือเกิดจากอะไรครับ
มันเกิดขึ้น ตั้งแต่เริ่มกระบวนการ แต่งตั้งนะฮะปกติการแต่งตั้งเนี่ย ประจำปีจะต้องระดับรองผู้การลงมาจะต้องเสร็จภายใน เดือนตุลาคมทุกปีนะครับ
ครับ
เพราะว่าระดับนายพลขึ้นไปเนี่ย ก็จะต้องเสร็จก่อน กันยาถูกไหมฮะ
อืม ครับ
หลังจากนั้นก็ต้องตั้งระดับรองผู้การลงมา ซึ่ง ตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติปี สี่สิบเจ็ด ที่ยังบังคับใช้อยู่จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยนะฮะ มันก็จะมีการกระจายอำนาจนะครับ
อืม
ลงมาสู่ผู้จัดการ พื้นที่อะไรต่างๆให้มีอำนาจแต่งตั้งข้าราชการตำรวจในสังกัดของตนเองแต่ระดับรองผู้การลงมานะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่า ตำรวจเราอาจจะไม่เหมือนกับทหารทหารก็อยู่ในกรมกองนะฮะ อะไรต่างๆนี่ก็เสนอบัญชีรายชื่อไปอย่างผู้บัญชาผบทบผบเหล่าทัพอะไรต่างๆก็ ลงนามในคำสั่งแต่งตั้งอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
แต่ตำรวจนี่มันกระจายลงไปที่พื้นที่แล้วมีเป็นจำนวนมากกว่าทหารเยอะแยะถูกไหมฮะ
อืม
นะ ทีนี้ก็ ในการในการแต่งตั้งเนี่ย เราก็มองว่าถ้าจะตั้งระดับนายพลขึ้นมาเนี่ยใช่ไหมฮะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือรองหรือผู้ช่วยนะฮะที่จะมีส่วนร่วมพิจารณาด้วยอะไรต่างๆใช่ไหมฮะก็จะต้องรู้จักบุคคลพวกนี้เรารู้มีประวัติความรู้ความสามารถความเป็นอย่างไรนะฮะก็จะให้
ครับ
เป็นผู้จัดทำบัญชีเสนอทำการคัดเลือก นะเพื่อเสนอกรรมการข้าราชการตำรวจอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ แต่ระดับรองลงมาเนี่ย ยังไงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ไม่รู้จักแบบ อย่างผมเนี่ยเป็นผบ.ผมก็รู้จักแต่ระดับข้างบนถูกไหมฮะ ระดับล่างปฏิบัติลงไปเนี่ยมันห่างกันมาก
อืม
นะฮะด้วยคุณวุฒิด้วยวัยวุฒิอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยรู้จักหรอกนะฮะนั่นก็ถึงมีการกระจายอำนาจ นะฮะ
อืม
ซึ่ง สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ปฏิบัติ นะเช่นนี้มาโดยตลอดตั้งแต่มีพระราชตำรวจแห่งชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ นี่มาปีนี้ เหตุที่ จำเป็นจะต้องเอามารวมศูนย์ ที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับแล้วก็ยังมีการอาศัยอำนาจของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะฮะ ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบหก อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็เกิดปัญหา
อืม
ผมผมอยากจะรับดับ
ครับ
ความเป็นมาเออพี่น้องประชาชนและคุณจอมได้เข้าใจว่าปัญหามันสืบเนื่องมาจากอะไรนะครับ
ครับ
ความจริงถ้าคนอยู่นอกวงการอะไรต่างๆบางทีก็มองไม่ค่อยรู้ปัญหานะครับ
อืมฮึ
ถ้ามันหาสืบเนื่องมาจาก เมื่อครั้งที่ พลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามกุลนะครับ มาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจนครบาล นะ ก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ แต่งตั้งกรรมการตำรวจนะไอ้เรื่องป้อม ป้อมจราจรที่ตั้งอยู่บนธงเท้าแล้วก็ เอาป้ายโฆษณาป้ายอะไรหรือ วงจรปิดหรืออะไรนะที่วงทีวีมาติด นะฮะไม่ทราบคุณจอมพอจะจำเหตุการณ์ตรงนี้ได้ไหม
อืมครับ
นะฮะ เนี่ยคุณศรีวราก็เอาเหตุตรงนี้นะฮะ มาตั้งกรรมการสอบสวนข้าราชการตำรวจ ห้าสิบสถานีตำรวจจากแปดสิบสถานี
อืม
นะเรียกว่าเกือบหมดเลย นะ
ครับ
แล้วก็ ใช้อำนาจระดับผู้บัญชาการเนี่ย ประสานกัน โยกย้ายห้าสิบคนเนี่ยออกไปอยู่ต่างจังหวัดทั้งหมด นะครับ แล้วทำไงฮะ
อืม
แล้วก็เอาคนที่วิ่งเต้น นะ อาจจะมีผลประโยชน์ต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่านครบาลมันเมืองหลวง
ครับ
ใช่ไหมฮะ อยู่บ้านนอกบ้านนาความเจริญอะไรมันก็สู้ไม่ได้ใช่ไหมฮะเศรษฐกิจอะไรต่างๆสู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นคนจะอยากตำรวจยังอยากอยู่นครบาลมากก็มีการวิ่งเต้นกลับเข้ามานะครับ นะระดับผู้กำกับสถานีเนี่ยมีแปดสิบสถานีเนี่ยเปลี่ยนไปตั้งห้าสิบสถานีซึ่งไม่เคยมีปรากฏการณ์ลักษณะนี้มาก่อน นะแล้วนอกจากนั้นตำแหน่งนอกจากตำแหน่งผู้กำกับมีตำแหน่งรองผู้การ รองผู้กำกับนะฮะตำแหน่งสารวัตรเนี่ยที่ถูกโยกย้ายออกไปเราคนของตัวเองคนที่วิ่งเต้นเนี่ยเข้ามา เป็นจำนวนมากเลยประมาณร้อยตำแหน่งจากทั้งหมดนะฮะ
ครับ
บุคคลร้อยคนเนี่ยนะที่ถูกโยกย้ายออกไปด้วยความไม่เป็นธรรมไม่เป็นตามกฎระเบียบทำให้ตัวเองเดือดร้อนทำให้ครอบครัวก็เดือดร้อนอะไรต่างๆนี้นะฮะ ก็มีประมาณหกสิบคน
อืม
นะที่ร้องทุกข์ ต่อคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ
อืม ครับ
ว่าการดำเนินการแต่งตั้งของคุณศรีวราอะไรต่างๆมันไม่ชอบ ด้วยกฎหมายใช่ไหมฮะ
อืม
อนุกรรมการบริการร้องทุกข์เนี่ยเขาก็พิจารณา นะ สรุปแล้วเนี่ย เห็นว่าการแต่งตั้งในครั้งนั้นเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎกตรว่าการแต่งตั้งยกย้ายข้าราชการตำรวจก็ให้เยียวยา
ครับ
นะครับ
อืม
ให้เยียวยาคือให้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย แต่งตั้งกลับเข้ามานะครับในสังกัดเดิม ในสังกัดก็คือสังกัดบชน
อืม
นะฮะ นะ ในวาระแรกที่มีโอกาสที่จะทำใช่ไหมฮะ
ครับ
สมัยก็ต้องมีตำแหน่งว่างหรือมีการแต่งตั้งอะไรก็ต้องเอานี้มาเลย ถูกไหมฮะ นี่พอถึงจากการวาระการแต่งตั้งประจำปีหลังจากที่โยกย้ายในผลจบไปแล้วก็มีการแต่งตั้งรองผู้ว่าการมา ประเด็นมันหามันก็เกิดขึ้นว่า ไอ้หกสิบคนเนี่ย ที่ยังต้องย้ายกลับนครบาล
อืม
แล้วจะเอาใครออกไปเพราะตำแหน่งมันไม่ว่าง ถูกไหมฮะ
ครับ
ตำแหน่งเต็ม นะนอกจากผู้เกษียณคนสองคนในระดับนี้ แต่เอาเข้ามาหกสิบคนเนี่ย แล้วเอาจะเอาใครออกไป
อืม
คิดไม่ออก นะ ถ้าจะเอาไอ้ไอ้พวกที่ แต่งตั้งจากต่างจังหวัดเข้ามา เดี๋ยวเรื่องมันเกิด ไม่รู้มีใครไปรับผลประโยชน์อะไรอะไรต่างๆมาเดี๋ยวได้
ครับ
มา ปัญหามันจะเกิดแล้วอยู่ดีจะเอาไปไอ้สามสิบคนที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยที่ยังไม่ได้นั่นมันจะทำกับเขาอย่างนั้นหรือ นะ
อืม
ก็ ไม่มีปัญญาที่จะแต่งตั้งคิดไม่ออกบอกไม่ถูกแล้วประกอบกับคุณศรีวราได้รับการเยียวยาไปเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคุณสานิตมาแล้วนะไอ้ที่จะให้ทำตามที่คุณศรีวราเป็นตัวเริ่มไว้เนี่ยนะ คุณสานิตจะไม่ทำหรอกนะครับ นะเพราะฉะนั้น
ครับ
สรุปแล้วการแต่งตั้งโยกย้ายตรงนี้ก็ทำไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะปัญหามันเกิดอย่างนี้มันก็เป็นไงเป็นโลกเลื่อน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 มาเรื่อย
อืม อืม อืม
นะ นี่ประกอบกับว่า ผู้มีอำนาจนอกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย นะ ที่เรามักจะดีข่าวเวลามีการวิ่งเต้นก็วิ่งเต้นแถวบ้านโชคชัยอะไรต่างๆนะ
ใครฮะ ผู้มีอำนาจที่ว่านี่คือกลุ่มไหนใครครับ
ก็ผู้ที่มากคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
อืม
นะ
คือระดับ
ก็มองมองปัญหาว่า
ระดับไหนฮะ รัฐมนตรี
อ่ะก็นั่นแหละนะครับ
ครับ
นะรวมทั้งไอ้ บุคคล
<laughs>
นะผู้มีอำนาจอยู่เบื้องหลังน้องชงน้องชายอะไรต่างๆนะครับ
อ๋อครับ
นะ
อืม
นะก็รู้กลไกดีนี่ถูกไหมฮะ
อืม
รู้กลไกว่าปกติเนี่ยการแต่งตั้งยกย้ายถ้าเป็นระดับสารวัตร นะรองรองสารวัตรสารวัตรรองผู้กำกับผู้กำกับรองผู้การอะไรนะมันก็จะวิ่งเต้นสับเปลี่ยนอะไรต่างๆมาได้
อืม
นะสมองพวกนี้แม่งสมองมีปัญหา
ครับ
นะชอบสร้างปัญหาอยู่เรื่อย
อืม
ก็มองว่าทำไงถึงจะให้ วิ่งเต้นมีผลประโยชน์มากขึ้น นะ ก็ไปยุบพนักงานสอบสวนทั้งหมดเรื่อง ให้มาเรียกชื่อเหมือนกับรองสารวัตร อ่าป้องกันปราบปรามรองสารวัตรจราจรรองสารวัตรอะไรต่างๆเนี่ยหรือสารวัตรอะไรเนี่ยนะฮะให้เรียกชื่อเหมือนกันคือตำแหน่งเขาพนักงานสอบสวนใช่ไหมฮะสบหนึ่งสองสามสี่อะไรเนี่ยเวลาเขาจะเลื่อนตำแหน่งกันเนี่ยเขาไม่ต้องวิ่งเต้น
อืม ครับ
เขาใช้ประเมินด้วยตัวเขาเอง
อืม
ว่าในรอบปีทำคดีมากี่คดีคดีอะไรบ้างแต่ละคดีคะแนนเท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้าเขาประเมินได้เขาก็จะได้เลื่อนยศด้วยตำแหน่งเองเขาไม่ต้องวิ่งเต้น
ครับ
นะฮะตรงเนี้ยก็จะไม่มีผลประโยชน์อะไร แต่ผู้มีอำนาจก็จะทำให้ตรงนี้มีผลประโยชน์ด้วย
อืม
ก็ยุบ พนักงานสอบสวนซัก มาเรียกชื่อรองสารวัตรวงเล็บสอบสวนสารวัตรวงเล็บสอบสวนนะ รองผู้กำกับวงเล็บสอบสวนผู้กำกับวงเล็บสอบสวน
อืม ครับ
น่าสมองมันดีจริงๆตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นพอพวกนี้มาชื่อเหมือนกันถูกไหม
อืม อืม
ก็เลยวิ่งเต้นไม่อยากอยู่ งานสอบสวนบ้างนะครับอยากไปอยู่งานจราจรบ้างอยากไปอยู่งานปราบยาเสพติดบ้างอยากไปอยู่งานป้องกันปราบปรามอาชญากรรมบ้างอยากวิ่งแบบนี้ไม่อยากจะเตือนก็วิ่งกันไปวิ่งกันมาวิ่งไปไหน
อืม
ก็ไปวิ่งที่ผู้อำนาจทั้งหลายแหละทั้งนอก
อืม
สำนักงานตำรวจทั้งในสำนักงานตำรวจอะไรต่างๆนะฮะ
ครับ
วิ่งกันไปวิ่งมาบัญชีมันก็ทับไปทับมาอะไรต่างๆเหล่านี้ครับ
อืม ครับ
ผลที่สุดมันก็ออกไม่ได้ นะฮะ
อืม
มันก็ออกไม่ได้ จะส่งบัญชีไปให้ผู้จัดการเขา แต่งตั้ง เขาก็ทำมาได้เพราะมันมั่วหมด
อืม
อย่างอย่าง นครบาลอย่างที่ผมยกตัวอย่างเมื่อครู่เนี่ยนะฮะ
ครับ
จะส่งรายชื่อมาให้ผู้จัดการนครบาลคนปัจจุบันเขาก็ทำไม่ได้นะฮะเพราะปัญหามันอีลาอีหลักอีเหลือกะละกะตังนะใครวิ่งเต้นใครทุจริตกันมาก่อนหน้านั้นไม่รู้เรามาให้เขาออกคำสั่งอะไรก็ทำไม่ได้
อืม อืม
ถ้าทำไม่ได้ก็เกิดปัญหาขึ้นมาว่าออกไม่ได้ก็เป็นโรคเลื่อนนะตั้งแต่ตุลาจนกระทั่งเนี่ยจนมาถึงพฤษภาเดือนนี้มิถุนาผมยังไม่รู้ว่าออกหมดหรือยังเลยแต่จะตั้งตั้งในพลประจำปีอีกแล้วนะครับ
ครับ อืม อืม อืม
นะนี่พอเลื่อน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 มาเรื่อยอะไรต่างๆ คิดอะไรบอกไม่ถูกแล้ว นะ ก็เลย
อืม
ตัดสินใจว่าหาทางออกว่า อ่ะ ให้ผู้จัดการตำรวจแห่งชาติพลเอกจักรทิพย์เนี่ยใช้อำนาจตามมาตราห้าสิบหก
ครับ
แต่งตั้งข้าราชการตำรวจเองใช่ไหมฮะ นะ
อืม
มาตราห้าสิบหกเนี่ยเขาบอกว่าในกรณีที่ผู้บัญชาการ หมายถึงผู้จัดการนครบาลผู้จัดการพื้นที่ผู้จัดการทุกหน่วยงานเนี่ยนะฮะ นะดำเนินการแต่งตั้งที่ ไม่ชอบด้วยกฎหมายผิดระเบียบมีการทุจริตอะไรต่างๆเหล่านั้นนะ หรือมีเหตุพิเศษอื่น นะถึงจะให้ ผู้จัดการตำรวจแห่งชาติโดยมติของคณะกรรมการข้าราชการตำรวจมีอำนาจแต่งตั้งได้พูดง่ายมารวมศูนย์ได้
ครับ
นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ผู้จัดการตำรวจพื้นที่เขายังไม่ได้ทำอะไรที่ผิดระเบียบผิดกฎหมายอะไรนะฮะ อะไรต่างๆเลย แล้วผมก็ไม่เห็นมีเหตุพิเศษอะไร เหตุพิเศษก็คือว่าเองทำขยะกันไว้เยอะแยะ
อืม
นะ ก็ทางเลยตั้งไม่ได้นะ
อืม
ก็เลยมาอ้างอำนาจตรงนี้ นะนี่พอจะใช้อำนาจมาตราห้าสิบหก นะ ก็ กลัวว่า ทำแล้วผิดกฎหมาย คนจะฟ้องร้อง
ครับ
นะผู้จัดการตำรวจแห่งชาติตายนะถูกฟ้องตั้งร้อยคดีแต่งตั้งเป็นหมื่นคนนะตำรวจฟ้องก็หมื่นคนหมื่นคดีตายแน่
อืม
ก็เลยคุณประยุทธ์ก็เข้ามารับหน้าที่รับหน้าที่ตรงนี้ ใช้อำนาจตามมาตราสี่สิบสี่นะครับให้ผู้จัดการตำรวจแห่งชาติมีอำนาจตามมาตราห้าสิบหกแต่งตั้งข้าราชการตำรวจได้
ครับ
เพราะมาตราสี่สิบสี่นี่พอออกมาแล้วผู้ปฏิบัติไม่ผิดถูกไหม
ครับ
นะท่านคุณจักรทิพย์ก็ เบาตัวหน่อยที่มี
อืม
มาตราสี่สิบสี่มาคุ้มครอง
อืม
นะแต่ก่อนที่คุณประยุทธ์เนี่ย จะเซ็นคำสั่งเนี่ยนะฮะ นะคุณประยุทธ์จะต้อง มองให้ทะลุก่อนว่าได้ตั้งแล้วเกิดปัญหาอะไรไหม นะถ้าคุณประยุทธ์มองไม่ทะลุแล้วคุณประยุทธ์เป็นไป เหมือนกับอย่าว่างานแต่งตั้งข้าราชการตำรวจเลยงานอื่นคือ แม้กระทั่งที่จะออกมาตราสี่สิบสี่ใช้เป็นกฎหมายเรื่องต่างๆเหล่านี้นะฮะ ถ้าคุณประยุทธ์มองไม่ออกเนี่ยนะฮะปัญหามันจะเกิดขึ้นตามมานะครับแล้วคุณประยุทธ์เองก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกรณีเนี้ยเมื่อคุณประยุทธ์ใช้มาตราสี่สิบสี่แล้วปัญหามันเกิด ถามว่าใครรับผิดชอบ มันก็ต้องตั้งคุณประยุทธ์คุณประวิตรที่คุมสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะที่เป็นคนใช้
ครับ ครับ
ทีนี้พอจะเริ่มใช้ตัวนี้ ปั๊บ นะ คุณจักรทิพย์ก็แถลงเลยผู้จัดการตำรวจแห่งชาติ ว่ามีความจำเป็นต้องใช้มาตราห้าสิบหกเนี่ยเข้ามาแก้ไขปัญหาการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจที่คาราคาซังอยู่ โดยในสมัยก่อน ท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ผมเนี่ย
ครับ
ก็ได้ใช้อำนาจตัวนี้มาแล้วแน่
อืม
เอาไปอ้างเพื่ออะไรเพื่อความชอบธรรมถูกไหมฮะ
อืม
นะแต่ลืมไปว่าหรือไม่ได้ลืมนะฮะไม่ได้สนใจว่าประเด็นมันแตกต่างกัน
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ประเด็นของผมที่ผมใช้อำนาจตามมาตราห้าสิบหกเนี่ยเพื่อมาแต่งตั้งข้าราชการตำรวจตอนที่ผมเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถูกไหมฮะ ผมเป็นนักคิดนักพัฒนา ผมพัฒนาองค์กร อย่างในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยหน่วยงานระดับกองบัญชาการมีเยอะแยะหมดเลย ผมก็คิดมาตั้งแต่เด็กเรื่อยมาพอเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสมองมันก็ริ้วเลยนะครับ ว่ากองบัญชาการสอบสวนกลางนครบาลภูธรทุกหน่วยงานนะฮะกองบัญชาการส่วนกลางแม้กระทั่งศึกษาส่วนสนับสนุนต่างๆเนี่ยจะปรับปรุงนะบุคลากรองค์กรอะไรต่างๆไหนบ้างถูกไหมฮะ งั้นผมก็จะต้องมาวิเคราะห์ นะฮะกำหนดตำแหน่งอะไรต่างๆของทุกหน่วยงาน แต่ว่าพร้อมกันทีสามสิบหน่วยงานอ่ะมันคงเป็นไปไม่ได้นะฮะมันก็ต้องวิเคราะห์ทีละหน่วยทีละหน่วยทีละหน่วย พอวิเคราะห์ทีละหน่วยปั๊บเนี่ยตำแหน่งมันก็เกิดขึ้นก็ต้องมีการแต่งตั้งเกิดขึ้น สมมุติเราวิเคราะห์สอบสวนกลางก่อน นะพอวิเคราะห์เสร็จเราจะแต่งตั้งเลยใช่ไหมฮะอ้าว ผู้คนที่รับการแต่งตั้งมันก็จะอาวุโส ในตำแหน่งสูงกว่าไอ้หน่วยงานที่ยังไม่วิเคราะห์ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดความไม่เป็นธรรมว่าเอ๊ะหยิบยก หน่วยไหนขึ้นมาก่อนหน่วยนั้นก็จะได้เปรียบถูกไหมฮะ ฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงจุดเนี้ย นะครับผมก็มีความจำเป็นที่ว่า อ่าจะต้องใช้ นะขออำนาจกตลใช้อำนาจผบตร พิจารณาแต่งตั้งข้าราชการตำรวจโดยเฉพาะจากหน่วยงานอื่นก็เข้ามาได้ เพื่ออะไรเพราะว่า พอวิเคราะห์ตำแหน่งตำแหน่งเกิดขึ้นแล้วบางทีคนในหน่วยพอก็ต้องนอก หรือคนในหน่วยมีแต่อาวุโสไม่ถึงคุณสมบัติไม่ถึงก็ต้องคนนอกหน่วยมา จะไปให้ผู้จัดการเขาแต่งตั้งเขาก็ทำไม่ได้นะฮะ นะผมก็ต้องขอกตลนะซึ่งกตลอนุมัติอีกประเด็นหนึ่งคือการแก้ปัญหาภาคใต้ ผมก็ตรวจสอบแล้วผู้กำกับในพื้นที่จังหวัดภาคใต้นี่นะมีตั้งแต่อายุห้าสิบเก้าเรื่อยลงมาเลยนะฮะจนห้าสิบสี่แปดสิบสี่เจ็ดเลย คุณจอมคิดดู คนอายุห้าสิบเก้าจะแบกแบกเป้ถือปืนเข้าป่า
ครับ
ไล่ป่าโจรก่อการร้ายได้เลย
อือฮึ
ให้ห้าสิบด้วย
อืม
ผมมาคิดตัวถึงผมตัวเองนะตอนผมเป็นสารวัตรใหญ่ที่นาแกนะ ผมอายุยี่สิบเจ็ด
อืม
นะผมก็แบกเป้ถือปืนเข้าป่าไล่ป่าผอคอ ล่อกันอย่างเต็มที่ได้ นะไม่ต้องมาเกรงกลัวความเป็นความตายแถมลูกเมียก็ไม่มีแต่ตัวคนเดียวจะเป็นก็เป็นจะตายก็ตายขอให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยได้
ครับ อือฮึ
แต่ว่าผู้กำกับอายุห้าสิบถึงห้าสิบเก้า นะสมัยสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนหน้าผมปล่อยให้บุคลากรพวกนี้มาเป็นหัวหน้าหน่วยแล้วมันจะทำยังไงได้ใช่ไหมฮะ
อืม
พอผมกำหนดตำแหน่งใหม่ๆขึ้นมาปุ๊บเนี่ยผมก็ย้ายผู้กำกับนะตั้งแต่ห้าสิบเก้าลงมาถึงห้าสิบเนี่ยออกจากพื้นที่มาหมดเลย
ครับ
นะครับเพื่อหนึ่งให้เขามีโอกาสได้พักผ่อน
อือฮึ
สองเพื่อให้งานมีประสิทธิภาพ
อืม
แต่คนที่ไปแทนเนี่ยนะฮะ ผมก็ประกาศแล้วสมัครข้าราชการตำรวจระดับรองผู้กำกับที่มีคุณสมบัติครบถ้วนที่เป็นผู้กำกับนะฮะแต่อายุไม่เกินสี่สิบสองปี
ครับ
นะฮะ มาใครอยากจะอยู่ค่ายนั่งเป็นผู้กำกับการตำรวจ
อืม
ก็สมัครกันมากันเยอะเลยผมก็ตั้งคณะกรรมการคัดเลือก
อืม
จะเอาใครไปใช่ไหมพอคัดเลือกเสร็จผมก็ ต้องใช้อำนาจนะผมแต่งตั้งใช่ไหมคัดเลือกเสร็จแล้วผู้จัดการ นะพื้นที่มันก็ไม่มีอำนาจที่จะตั้งเพราะเป็นบุคคลข้างนอกถูกไหมฮะ
อืม อืม
นะผมก็ต้องอาศัยมาตราห้าสิบหกของกตลครับต้องอนุมัติผมก็ตั้งคนหนุ่มๆก็ไปทำงานเพื่อให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยส่วนคนแก่ก็พอใจนะครับได้มีโอกาสออกมาพักผ่อนบ้างต่างๆนะครับซึ่งเป็นการ
อืม ครับ อืม อืมครับ ครับ ท่าน อืม
นะใช้มาตราห้าสิบหกเนี่ยโดยมีเหตุพิเศษนะครับ
อืม
มีเหตุแต่พอมาถึงกรณีนี้มันไม่ใช่ ไม่ได้มีเหตุพิเศษ
อืม
ผู้จัดการตำรวจต่างๆพื้นที่เนี่ยก็ไม่ได้ยังไม่ทันตั้งตั้งเลยก็ยังไม่ได้เบิกบกพร่องเลยถูกไหมฮะ
อืม
นะเพียงแต่ว่าอ่ะปัญหาเกิดที่ตัวคุณ นะ คุณก็เลยมาใช้
อืมครับ
มา มาตรามาอ้างนะ
ครับ
แต่ซึ่งความจริงแล้วไม่
แต่ว่า อืม
ทีนี้พอตั้งแล้วเนี่ย
อืม
นะผมจะเรียนต่ออีกนิดนึงทำไมมันถึงยุ่ง
ครับ
นะเพราะค่านิยมตำรวจเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่โทษใครนะ
ใช่ครับ อืม
ค่านิยมตำรวจเนี่ยชอบนักชอบหนาที่จะอยู่หน่วยสืบสวนสอบสวนป้องกันปราบปรามอาชญากรรม เรียนตรงๆได้นะมันอาจจะมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องถูกไหม
ครับ
ไม่อยากจะไปอยู่ฝ่ายในการ
อืม
ฝ่ายในการต้องคุมกำลังพล คุมข่าวคุมนโยบายและแผนกรมบำรุงบัญชีการเงินงบประมาณอะไรต่างๆเนี่ยไม่อยากจะไปทำซึ่งความจริงเนี่ยงานพวกนี้เป็นสำคัญคนจะโตขึ้นเป็นผู้บริหารได้นะมันต้อง
อืม
รู้ทั้งฝ่ายอ่าบูฝ่ายบุญอะไรต่างๆทั้งหมดใช่ไหมฮะ
อืมครับ
ที่เวลาแต่งตั้งคนไปอยู่ฝ่ายในการมันก็ไม่อยากทำงานกัน นะผมไม่อยากทำงานกันสมมติพอพอแต่งตั้งโยกย้ายไปใครตายแล้วกูก็ไม่ลงบัญชีหรอกนะก็ช่างมัน นะ นะใครถูกไล่ออกแล้วกูก็ไม่เปลี่ยนสถานะนะหรือใครถูกหมายจับแล้ว นะถูกจับกุมไปดำเนินคดี ไม่เปลี่ยนมาบัญชีมันก็หมักหมมไม่ทันสมัย แล้วพอคุณจากที่มาใช้อำนาจมาตราห้าสิบหกเนี่ยนะพอเปิดคอมขึ้นมาเอ้าไอ้นี่ก็ยังอยู่ตำแหน่งนี้กูก็ตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลย
อืมครับ
มันก็สับสนประมาณผิดไปหมดนะมันก็เป็นสาเหตุที่จะ
อืม
ทำให้ว่าเอาตั้งคนตายมั่งตั้งคน
อืม ครับ
สามสี่คนไปในตำแหน่งเดียวกันบ้าง
อืม
นะตั้งไปแล้วไอ้คนนั้นที่ไปแทนไม่ได้ มีคำสั่งย้ายก็เลยไอ้พวกนี้ก็ไปแทนแล้วอะไรเงี้ย
อืมครับ
นะคนตายบ้างคนถูกดำเนินคดีอาญาบ้างอะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะ
อืม
มันก็มีปัญหา
ครับแต่ว่า
อย่างที่คุณเห็นนะครับ
ในในความสับสนโอลหม่านอันนี้เนี่ยท่านเชื่อว่าไม่ได้เกี่ยวข้องหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งมีมีมีส่วนด้วยไหมฮะ
อ๋ออันนี้ อันนี้ผมให้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมันเกี่ยวข้องชัดเจนเพราะผมเป็นผู้บัญชาข้าราชการตำรวจเก่า
อ๋อ ครับ
ผมไม่ใช่อย่างบุคคลภายนอกนะ
อืม
อย่างท่านดรอาทิตย์เนี่ย
อืมฮึ
นะท่านยังเป็นภายนอกถ้าอาจจะฟังข้อมูลมาพูดตรงๆน้อยกว่าผมด้วยกัน
อืมฮึ ครับ
นะแต่สิ่งที่ท่านดรอาทิตย์พูดมันเป็นความจริง แต่ท่านอาจจะไม่มีหลักฐานอะไรแต่ผมเนี่ยลูกน้องมาเล่ามาฟังมาพูดมากล่าวกันโอ้ย
อ่า ครับ
จนผมละอาใจจริงๆนะฮะ
อืมครับทีนี้
กับการบริหารงานตำรวจที่มีทหารเข้ามาควบคุม
ครับ อืม
นะมันเละเทะซะยิ่งกว่านะฮะนักการเมืองดูแลอีกนะเรียนตรงๆนะ
ครับ อืม ครับ ครับ อย่างวงเงิน
แย่มาก
ครับ